เอาครับพี่น้อง มื้อนี้สิออกหมายกับทีมงานครับ เนาะ เดี๋ยวนี้ยายใหญ่ครับ ยายสมพรครับ อาจารย์สมพร เพิ่นไปนำครับมื้อนี้ แต่จะเป็นสายปีนเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้เจ้าของพื้นที่ที่พาไปครับ เซียนสเน็ก รถเพิ่น อันนี้พระเอกครับ เซียนล่อง สิไปหาเซียนลิฟอยู่ทางบ้านข้างหุ่งเนาะ ครับ ไปรถปิกอัพนี่แหละพี่น้อง เนาะ เอาจังไดฮอดหมายพุ่นละจังว่ากันใหม่ครับผม เอาครับพี่น้อง หลังจากมาฮอดหมาย ก็มาแยกย้ายกันครับ ผมใส่เจ้าเพชรหนองลาดไปนี่ เป็นนกเสียงกลางครับ เข้าแล้วมีคารมขัดให้ได้ยินอยู่พี่น้อง เอาลุ้นเบิ่งครับ จับอยู่เทิงปลายครับเดี๋ยวนี้ เนี่ย ต้นเสือกนี่ครับ อยู่เทิงปลายเสือกพี่น้อง จักสิลงให้บ่ลงครับ ไม้สาวบ่ถึง ใส่ไว้ง่าเข้าต่ำๆครับ นกเสียงกลางคารมขัด มีได้ยินขัด นั่น เอา โดดลงมาแล้วครับ โดดลงมาแล้วพี่น้อง มีลุ้นแล้วครับผม โอ้ คู่หองขนาดครับ นกป่าครับ เอาครับพี่น้อง หลังจากสู้กันโดนครับ เรียบร้อยครับผม เนี่ย ใส่ไว้นี่ครับ เพิ่นยังเรียกเอาตัวใหม่เสยอยู่ นั่นครับพี่น้อง นกถืกยังเรียกเอาตัวใหม่เสยอยู่ครับนี่ นี่ เห็นแต่หางบานเพอเวอร์อยู่นี่ครับ เรียบร้อยครับ เจ้าเพชรหนองลาดครับ มาทั้งโซนบ้านนาซ้ำกับบ้านกุดดูครับ เยื้องๆกันกับบ้านข้างหุ่งครับผม มาบ้านเซียนลิฟอีกครับ อ้าว นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย ผมระวานบ่นี่ถืกเนาะ มันเรียก มันยังเรียกเอาตัวใหม่
นกเสียงน้อยคู่อ่างคารมครับ ใส่ไว้ต้นติ้วครับนี่ ถ้าบ่ผิดพลาดครับ เสียงเจ้าเพชรหนองลาดคู่ว่าหันครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ครับ ยังยินเสียงเรียกอยู่ บ่มีเสียงตอบครับ บาดนี้ครับ ว่ามันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คันบ่ผิดพลาดครับ นี่อยู่ใกล้ๆประมาณเส้นหนึ่งครับผม นี่ครับผม นี่ ยังเรียกเอาอยู่ครับ เนี่ย เจ้าเพชรหนองลาดครับ แต้ม 2 ไม้ 3 ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปเอานกลงก่อนครับ นี่ครับผม แต้มที่ 2 ไม้ที่ 3 ครับ เดี๋ยวเอานกออกไปหาหมู่ก่อนพี่น้อง นี่ แต้มแรกอยู่ในถุงนี่ครับ แต้มแรกครับ นี่แต้ม 2 กับเจ้าเพชรหนองลาดครับ เอาครับพี่น้อง เอาใส่ถุงเขียวเรียบร้อยครับ 2 แต้มครับ เจ้าเพชรหนองลาด เอาครับพี่น้อง บาดนี้สรุปคลิปเมือบ้านครับผม ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สรุปคลิปได้ 3 แต้มครับ เพชรหนองลาดของผมได้ 2 ดวงดีมื้อนี้ ของเซียนสเน็ก นกเขาใหญ่บ้านดุง 1 แต้มครับ รวม 3 แต้มพี่น้อง จั่งซั้นกะผมพร้อมทีมงานกะสิกลับบ้านแล้วครับ ค่ำแล้ว เอา เซียนสเน็ก อันนี้เซียนลิฟ ครับ มื้อนี้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวพร้อม เซียนล่อง ครับ อาจารย์ใหญ่ครับ ไอ้สมพร
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ สิเมือแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ